ต้องการความช่วยเหลือกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องออกโดยสาร Please stand behind the yellow line before using the yellow line. If you need assistance, please contact the staff at the ticket office. Thank you.
คือนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ เป็นอ่าสถานีที่ สวย ตรงนี้ก็จะมีอ่าวัตถุที่อ่า ค้นเจอนะครับใน สบายดี สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่บางหว้านะครับ ตอนนี้บ่าวทองอยู่ที่ บี ที เอส บางหว้านะครับ เดี๋ยวบ่าวทองจะไปต่อ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอ่า สถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับ เป็นสถานีบางหว้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็จะเดินทางไป อ่า สนามไซนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูสถานีที่สวยที่สุดในอาเซียนนะครับ อันนี้เป็น บี ที เอส นะครับ สายสีเขียวนะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องจะไปต่อ เอ็ม อาร์ ที นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็ยืนอยู่ที่อ่าบน สถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับ อันนี้จะเป็น บี ที เอส นะครับ สถานี บี ที เอส ดูนะครับ บี ที เอส กำลังวิ่งออกไปนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ จาก สถานี เอ็ม อาร์ ที บางหว้านะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะถ่ายบรรยากาศระหว่างทางให้ดูนะครับ มาแล้วฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้อ่าอีกสามนาทีนะครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ที่อ่าสถานีสนามไซนะครับ ว่าจะถ่ายบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า กระจกมันมืดมากนะครับ แล้วก็คนเยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ สวยงามสมคำล่ำลือนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ เป็นอ่าสถานีที่ สวยที่สุดในอาเซียนนะครับ ก็คือจำลองมาจากข้างบนนะครับ พระราชวังนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอ่ามีคนเยอะนะครับ ในสถานีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า เก้าโมงนะครับ เก้าโมงครึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นอ่าทางออกไป ท่าเรือราชินีนะครับ อันนี้คือ แผนผังนะครับ แล้วก็สิ่งที่ห้ามนะครับ ห้ามเอาเข้ามานะครับ ในสถานีนะครับ
กรุณายืนรอทางเส้นสีเหลืองก่อนทำรายการที่ประตูอัตโนมัติ
โอ้โหต่างชาติมากันเยอะเลยครับ
ผู้โดยสารท่านใดต้องการความช่วยเหลือกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องออกโดยสารขอบคุณค่ะ Please stand behind the yellow line before using the yellow line. Thank you. Assistance, please contact the staff at the ticket office. Thank you.
ต่างชาติจนต้องหยุดถ่ายรูปนะครับ
วัดโพธิ์ สถานีกรุณาใช้ทางออกหมายเลขหนึ่ง
ไปเรียบท่องก็จะออกไปอ่า
ปากคลองตลาด
ฝั่งสยาม
ใช้ทางออก
มิวเซียมนะครับ
ท่าเรือราชินีใช้ทางออกหมายเลขห้า ผู้โดยสารสูงอายุหรือมีสัมภาระเยอะ กรุณาใช้ลิฟต์โดยสารเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณค่ะ Attention please, passengers traveling to Klang Palace, Temple of Emperor Buddha, Wat Pho, and Royal Plaza. Please use exit number one. For the City Pulachai, please use exit number two. For Flower Market, please use exit number four. For Rashini Pier, please use exit number five. Elderly passengers or the carrying heavy luggage are advised to use the elevator for safety. Thank you.
เดี๋ยวเราจะอ่าออกประตูหนึ่งนะครับ มิวเซียมสยามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่าวัตถุที่อ่า ค้นเจอนะครับในอ่าระหว่าง ทำการก่อสร้างนะครับ เป็นวัตถุโบราณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูด้านในนะครับ ตรงนี้จะมีสะพานนะครับ นี่นะครับสะพานกระจก เป็นสะพานกระจก อันนี้จะเป็นสะพานกระจกนะครับ สามารถ อ่า รองรับสูงสุด ยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหอยนะครับ หอยใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ ดูใหญ่จริงๆครับ อันนี้เป็นกระดูกงัวนะครับ แล้วก็เป็นถ้วยเป็นหม้ออะไรนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่สถานีนะครับ เป็นสถานี อ่า หัวลำโพง วัดมังกร สามยอด สนามไซ แล้วก็อิสรภาพ ไปแล้วบ่าวทองจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็น อ่า มิวเซียมสยามนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับ บ่าวทองอ่าบ่เคยเข้าไปจักเทื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนที่อ่าบ่าวทองขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอง เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ